สามเหตุผลทำไมหน้าร้านของคุณต้องดูหรู อันแรกก็คือ เขาจะหยุดสายตาไว้ที่คุณ เวลาเราไปเดินพารากอนน่ะ หรือว่าไปเดินเซ็นทรัลเวสเกตก็ได้ แบบร้านสวยๆ แต่งสวย ดูดี เราก็อยากจะเข้าไป ถ้าเราเจอเพจสวยๆ เราก็อยากจะรู้ว่า เฮ้ย ขายสินค้าอะไรวะ ใช่ไหม แต่ถ้าร้านที่แบบ เอ้ย ร้านขายของชำแต่งจัดอะไรก็ไม่เป็นระเบียบ เราก็ไม่แวะเลย เขาก็เหมือนกัน ถ้าเพจไม่สวย เลื่อนนิ้วหนีเลยนะคะ ไม่ดูเลยนะคะ ข้อสองก็คือคุณจะขายสินค้าได้ง่ายขึ้น แล้วก็แพงขึ้นด้วยนะคะ เพราะเขาจะเชื่อมโยงระหว่างภาพที่เขาเห็นกับสินค้าของคุณนะคะ ข้อสามก็คือเขาจะจำคุณได้ วันนี้ถ้าเขายังไม่ซื้อสินค้าของคุณ แต่ว่าในอนาคตที่เขาเอ้ย เกิดอยากได้สินค้าตัวนี้ เขาจำได้ เอ้ย เคยประทับใจเพจนั้นอ่ะฮะ แล้วเขากลับมาหาคุณ คุณว่ามันเจ๋งไหมล่ะอ่ะฮะ อยากให้ทุกคนไปลองทำนะคะ วันนี้เราไม่ เราอยากได้ร้านหน้าร้านสวยๆ เราไม่ต้องใช้เงินเป็นแสนเป็นล้านเพื่อที่ตกแต่งหน้าร้านของเรานะคะ เราแค่ใช้ความพยายามเล็กๆน้อยๆนะคะ รู้วิธีนิดหน่อย เราก็ทำให้หน้าร้านของเราสวยแล้ว แล้วหน้าร้านของเราโชว์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ๋งไหมล่ะอ่ะฮะ ให้ไปลองทำดู ครูจะแนบวิธีทำไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ ไปลองทำดู ถ้ามีปัญหาอะไรให้ inbox เข้ามาถาม ยินดีตอบฟรีนะคะ สวัสดีค่ะ